ครับสวัสดีครับมาแล้วครับลูกครัวอีสานนำโชคครับมื้อนี้ลูกครัวอีสานนำโชคนำเสนอ หยังวะ แกงปลาดุกใส่หัวปีครับ น้ำสีขาวสวงหมวกขอบคุณหัวปีจากพี่ส่งเดชนะครับ พี่ไส้ที่ทำงาน นำกันครับเอาไปติดตาม ปลาดุกครับ โตเป็นไงดิสองตัว หัวปี น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกเข้าครับ ประมาณ2ทัพพีหน่อยเท่านี้เด้อ2ทัพพีกะเอาครับ นี่พริกแกงยัง ลงไปครับ สุดยอดครับ เอารอให้เดือดครับ ครับผมได้น้ำเดือดแล้วครับเบิ่งดูหอมครับ หอมปลาแดกกับพริกแกง ลงไปครับโอ้หอม น้ำฟุ้ง ปึ๊บ ลงไปครับ ขาดบ่ได้นะครับแกงปลาดุกใส่หัวปีนี่คือบักขามเปียกนะครับ ให้มันออกสมนะครับ เห็นน้ำแดงๆนี่ ใส่หัวปีเข้าไปนี่ขาวสวกหมวกเลยนี่ เดี๋ยวไปเอาบักขามเปียกนะครับ ขามเปียกก็ได้มาแล้วครับพี่น้องนี่ ส้ม แซ่บ เฮาตำพริกแกงแล้วครับพริกแกงเฮาธรรมดาแต่โขกอย่าละเอียด แล้วก็ ขึ้นอยู่ว่าผู้ใดมักเผ็ดมักบ่เผ็ดแล้วก็ มะขามเปียกครับให้มันออกเปรี้ยวหอมปลาแดก หอมพริกแกงครับ คือแกงปลาล่ะครับ มันสิบ่แม่นต้มแต่ให้เฮาออกสมนะครับพี่น้อง เอากราบสวัสดีครับแม่ก็เร็ว
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ลูกครัวอีสานให้หยังกินครับ ยายกำลังเฮ็ดหยังให้กิน
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
ครับ
มักบ่ครับ เดี๋ยวมันสิแตกรอให้ไอ้ตุนมากินนำกันเอา ไปกิน ว้ายแมว เดือดแล้วครับพี่น้อง โดดลงไปลูกโดดครับ ผงชูรสนี่ เอา1ช้อนชานะครับพ่อ อย่าไปใส่หลายครับมันจะเลี่ยน คันใส่หลายมันก็เลี่ยนนะครับบ่เป็นแซ่บเลย แล้วแต่ปริมาณที่เราเฮ็ดครับ มาตรฐานก็คือคันน้อยก็ครึ่งช้อนชาคันปานกลางก็ ช้อนชาหนึ่งคันหลายก็2ช้อนชาแค่นั้นครับ เอา เดือดให้ปลาส่ง สีเปื่อยๆนะครับ กำลังเปื่อย นี่ฟอดตรงนี้ตักออกให้หมดเลยครับมันน้ำข้าว พี่น้อง ใส่บ่ได้บัดยามกินน่ะไว โอ้ยหอมครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องเดือดแล้ว นี่ทีเด็ดเราครับ
แม่เลยแม่ตำเสร็จไปเนี่ย
วับ สุดยอด
แล้วใส่เผ็ดด้วยครับ แม่ ของน้อง จำได้ปะเนี่ย น้อง แม่เพื่อนเหรอ
ให้อ้ายกินน้ำอ้ายกินน้ำเจ้าหวงเจ้าของกินหลายก็อ้ายอ่ะ เจ้าของกินหลายก็อ้ายแบ่งอ้ายน้ำ เดี๋ยวกินหลายก็อ้ายซ้ำ นี่ครับพี่น้องถ้าเบิ่งน้ำเปลี่ยนสี สิเป็นสีขาว สวกหมวก นี่แต่ขนาดน้ำแช่เกลือนี่ ก็สีขาวสวกหมวกครับ ผักอีตูลาวครับ ใบแมงลักลงไปครับ เพิ่มหอมครับ
เอารูปน้าไปน้ำเสียงนี้เลย
เพิ่มความหอมพี่น้องเลย ซิมจวดจัดมาโนงมานิ่งมา น้ำขาวสวกหมวกครับพี่น้อง หอมปลาแดก นัว
มันก็ต้องเอา
ส้มมะขามเปียก โอ้ยลงตัวครับ แซ่บครับ เอา ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับติดตามลูกครัวอีสานนำนะครับ
น้องแล้วบางคนเรื่อง อีหยังก่อน
เอาครับพี่น้องกลับลาไปได้ลืมซุปบะเขืออันนี้แม่เฮ็ด อันซุปหน่อไม้ แก้วตาแดงนี่ที่เด็ดเฮาอยู่นี่ครับพี่น้อง นี่ซุปบะเขือโอ้แซ่บครับ ต่อไปเมนูบ่ได้ถ่ายทำนะครับ ตำบักหุ่งใส่บักเอิก จักว่าคนอีสานบักเอิกนี่
เหรอ
สมแซ่บบ่ต้องเหลือดอกปูนหมดจานแล้วครับพี่น้อง ยกโป้ หมดจาน สุดยอดเอาบ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนบ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายดีๆ
บ๊ายบาย